สิ่งที่เราต้องมองภาพรวมของประเทศ ถ้าเราตัดงบประมาณทั้งหมดลงไปทุกกระทรวงลงไป เพื่อไปทุ่มกับโควิดอย่างเดียว มันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้
สามปีนะมันน่าจะฟื้นคืนนะประเทศไทย
ถ้าคุณทักษิณทำเองนี่สามปีนะฮะ
สามปี หกเดือนฮะ
โอ้โห
เมื่อไหร่ก็ตามโควิดไม่มีนะครับหุ้นส่วนจับตามองให้ดีม็อบจะใหญ่ที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จะเกิดการต่อต้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อย่างไรก็ตาม ถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์เกมนี้จะผ่านไปได้ ถ้าไม่แม่นยำยุทธศาสตร์ผมฟันธงเลยอยู่ไม่รอด และจะเกิดการชุมนุมใหญ่ที่สุดใหญ่กว่ากปปส นะครับที่จัดการชุมนุมใหญ่มากทุกพวกทุกเหล่าทุกฝ่ายทุกพรรคจะออกมาทันที ที่ผ่านมาบังเอิญที่ผมบอกไว้ นะครับว่าจะเกิดปรากฏการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นมิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ไล่ นะครับทุกพวกทุกสีทุกเหล่าทุกพรรคจะรวมกันเป็นหนึ่งหลังจากพลเอกประยุทธ์นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องวาทกรรมระหว่างพลเอกประยุทธ์ นะครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแล้วก็ทักษิณชินวัตรนะซึ่งปรากฏว่าได้มีการเคลื่อนไหวในช่วงการอภิปรายงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เร่งปฏิกิริยาทางการเมืองไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันครับ
ปัญหางบประมาณของกระทรวงศึกษาผมไม่ได้คุยกับรัฐมนตรีศึกษาสองสามท่านมาแล้วไม่ได้มีปัญหามากนักมีปัญหาคือโรงเรียนมันเยอะเกินไป คุณภาพน้อย โรงเรียนนักเรียนน้อยครูน้อย แต่งบประมาณต้องแบ่งปันไปโรงเรียนเล็กๆน้อยๆมีนักเรียนยี่สิบสามสิบคนจะทำยังไง อาหารกินก็ได้แค่นั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าวันนี้การเดินทางมันก็สะดวกมากขึ้น ทุกคนมีงานทำหมดอะครู ไม่ปลดครูไม่ได้อยู่แล้วปลดไม่ได้อยู่แล้ว มันจะมีครูเข้ามา เติมโรงเรียนที่มันขาด นะครับก็ขอความมือตรงนี้ด้วยแล้วกันกับท่านประธานสสท่านประธานประธานท่านครูเก่าๆเนี่ยนะถ้าเราไม่ปรับตรงนี้ไปไม่ได้บุคลากรทางการศึกษาสำคัญที่สุด การทุจริตจะต้องไม่มี ผมยืนยันถ้าตรวจสอบได้ นำสู่กระบวนการพิจารณาทั้งหมด หลายท่านผมไม่อยากเอ่ยชื่อเคยมีผลประโยชน์ในกระทรวงศึกษาผมรู้หมดนะฮะ ใครไปเคยอยู่กระทรวงไหนผมรู้แต่ผมไม่พูดอะ เรื่องประตูน้ำเนี่ยจำเป็นเพราะหลายรัฐบาลที่ผ่านมาก็ไม่ทำประตูน้ำสายหลัก น้ำเค็มก็เข้ามาในประเทศ กักเก็บน้ำไม่ได้เวลาน้ำท่วมเวลาน้ำแล้ง นั่นแหละครับสิ่งที่เราต้องมองภาพรวมของประเทศถ้าเราตัดงบประมาณทั้งหมดลงไปทุกกระทรวงลงไป เพื่อไปทุ่มกับโควิดอย่างเดียว มันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ แต่เราทำเพื่อวันนี้แก้ปัญหาวันนี้และทำเพื่ออนาคตไปได้ด้วยจะดีกว่าไหมครับ เพราะฉะนั้นการพูดจาต่างๆอย่าให้มันสับสนโอลหม่านไปหมดอะนะวันนี้ก็บอกรัฐบาลสอบตกเรื่องประชาสัมพันธ์ รัฐบาลก็พูดรัฐบาลก็ให้ข่าวออกข่าว แต่ถ้าก็พูดวนไปวนมากันทุกวันน่ะโซเชียลมีเดียออกมาทุกวัน มันสับสน อันไหนที่เป็นศูนย์การบกพร่องผมก็ตำหนิไปหมดอะ การมาตรการโควิดไม่ใช่ใครจะประกาศอะไรก็ได้เพราะเป็นการประกาศโดยสบค แล้วสบคเป็นการพิจารณาร่วมกันทุกคนต้องเห็นชอบร่วมกัน เพราะฉะนั้นการพูดที่นอกจากสบคอนุมัติแล้ว ไม่ถูกต้องทั้งสิ้น วันนี้ผมจำเป็นต้องให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้นะครับ
นายกว่าท่านเหนื่อยยัง ท่านจะโทษใครอีกไหม ถ้าไม่ไม่เมื่อไหร่ท่านโทษตัวเองก็พอละกลับบ้านได้ละนะ ท่านไม่โทษโทษคนอื่นหมดทุกคนทำให้ท่านเดือดร้อนหมด ท่านไม่ปีท่าน มันก็มีสองสองวิธีครับนายกเบื่อก็ยุบสภาหรือลาออก ยุบสภาหรือลาออกก็ยุบสภาก็คือให้ประชาชนตัดสินใจ หรือไม่ก็ถ้านายกไม่ไม่ยุบสภาไม่ลาออก พรรคร่วมจะออกไหม ถ้าออกนายกก็ต้องยุบสภาหรือลาออกก็แล้วแต่ นะครับมันก็มีวิธีเดียวที่ที่จะเปลี่ยนแปลงการเมืองเผื่อมันจะทุกอย่างมันจะดีขึ้นมานะครับเพราะว่าผมคิดว่าบ้านเมืองมันต้องมี solution ประเทศไทยมันต้องมี solution นะวันนี้เนี่ยถ้าปล่อยไปอย่างนี้แล้วบริหารแบบนี้แนวนี้นายกมั่นใจตัวเองเก่งอย่างนี้เนี่ยนะ ผมเชื่อเลยว่าเราจะติดอยู่ในกับดักหนี้ทั้งภาคประชาชน ภาคธุรกิจและภาครัฐ มันมีในเรื่องของเอ ในเรื่องของ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับ ถ้า รัฐเนี่ยก็ต้องตั้งกองทุนไอ้กู้เงินมาตั้งเยอะแยะเนี่ย บางครั้งเนี่ย ต้องเอาเงินตรงเนี้ย ไปจอยกับธนาคาร ให้ธนาคารเป็นคนรับผิดชอบปล่อยกู้ และเหมือนกับว่าไป คือไม่งั้นเขาไม่กล้า เพราะว่าเขาเขาไม่กล้าแน่นอนแต่แทนที่เราจะชดเชย ชดเชยคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย มันก็มีวิธีชดเชยได้หลายทาง นะครับทางหนึ่งก็คือว่า ให้ให้แบงก์เนี่ยเป็นคนพิจารณาปล่อยกู้เขาโดยที่รัฐเนี่ยสมทบด้วย นะครับถ้าไม่สมทบด้วยเขาก็ไม่กล้าปล่อยหรอก คนละห้าสิบคนละครึ่งแล้วกันแต่แบงก์รัฐเนี่ยทำผ่าน เอส เอ็ม อี Bank เป็น เอส เอ็ม อี Bank เข้าไปเอาเงินไปให้ เอส เอ็ม อี Bank เอส เอ็ม อี Bank ไปให้ธนาคาร ไปปล่อยให้ลูกค้าตัวเองโดยที่ปล่อยคนละครึ่ง นะครับเขาก็จะกล้ากว่า หรืออะไรทำนองนี้นะหรือไม่ก็ หรือไม่ก็ต้องเอ่อ ก็ผมผมคิดว่าวิธีดีที่สุดก็คือ ให้เศรษฐกิจมันกลับมาเหมือนเดิมเร็วที่สุดดีที่สุดผลกระทบที่มีอยู่ชั่วคราวชดเชยไป จะได้เดินหน้าต่อ นะครับถ้าเศรษฐกิจยังไม่กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่มีทาง นะครับ
อืม
แล้วก็ถามว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกับพรรคเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่ที่ ความเข้าใจ ในเรื่องของเศรษฐกิจ ว่าเข้าใจแค่ไหน แล้วจะทำแค่ไหน นะครับก็อันนี้มันมันพูดยากครับแต่ว่า
อืม
ผมคิดว่าสามปีนะมันน่าจะฟื้นคืนนะประเทศไทย
ถ้า
อืม
สามปี
คุณทักษิณทำเองนี่สามปีนะฮะ
หกเดือนฮะ
โอ้โห
พูดอะผมไม่อยากพูดอยู่แล้ว
แต่ดูเหมือนคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เขาจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านถี่มากเลยค่ะช่วงนี้คู่พี่น้องคู่เนี้ยค่ะเหมือนเขาจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านถี่ช่วงนี้คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณ
ทำไมล่ะ ก็ก็ห้ามเขาได้ไหมล่ะ
ก็คือเราก็ต้องชี้แจงไปถ้าห้ามเขาไม่ได้
เออก็ชี้แจงไงผมก็ชี้แจงไปไงล่ะ ผมไม่อยากจะไปทำร้ายใครอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าการที่ปล่อยให้คนในประเทศมาทำร้ายผมมันไม่ถูกต้องแค่นั้นแหละ
ท่านท่านมองว่าทำไมเขาถึงออกมาบ่อยก้าวย่างเขาต้องการอะไรคะท่าน
อืมถามตัวเองก็ได้ อืมโดยเฉพาะยิ่งในประเทศด้วย
ท่านนายกคะระยะฟื้นตัวของรัฐบาลของรัฐบาลเศรษฐกิจเนี่ยหลังระยะหกเดือนต่อจากนี้จะฟื้นตัวได้มากแค่ไหนคะเห็นเมื่อคืนคุณทักษิณบอกว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยหกเดือนก็ทำได้แน่
แล้วกลับมาทำเนี่ย
ท่านนายกค่ะ
ยิ่งลักษณ์นะครับได้โพสต์ข้อความใน Facebook ของตัวเองตอบโต้พลเอกประยุทธ์บอกว่าเมื่อวานได้ฟังคุณประยุทธ์นะครับชี้แจงในสภาว่าหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเพราะหนี้จำนำข้าวในลักษณะที่เป็นการพาดพิงถึงดิฉัน นะครับโดยอ้างว่าท่านได้ใช้หนี้ไปแล้ว เจ็ดแสนพันล้านบาท นะครับ และเหลืออีก สองจุดแปด แสนล้านบาทต้องใช้หนี้อีก สิบสอง ปีจึงจะหมดนั่นขอยืนยันว่าคุณประยุทธ์กล่าวเท็จในสภาและ ก็อยากบอกว่า หนึ่ง ให้คุณประยุทธ์ทำ เมื่อคุณประยุทธ์ทำการรัฐประหารยึดอำนาจนั้นยอดหนี้สาธารณะของโครงการเป็นภาระค้ำประกัน และมียอดไม่ถึง ห้าแสนล้านบาท แน่นอนนะครับและโครงการมีสต็อกข้าวหลายแสนล้านบาทถ้าไม่เชื่อก็ลองไปสอบถามรัฐมนตรีคลังของท่านดู เสียดายที่รัฐบาลท่านปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตนะครับ นำข้าวดีๆเหล่านั้นไปจัดเกรดนะครับซึ่งไม่เคยมีรัฐบาลไหนทำมาก่อนมีผลทำให้ราคาข้าวต่ำกว่าราคาจริง เป็นอาหารสัตว์บ้างเป็นพลังงานบ้างซึ่งถ้าขายข้าวกันอย่างสุจริตนะครับภาระคงค้างที่เกิดภารกิจช่วยเหลือชาวนาอย่างจริงจังในครั้งนั้นก็ย่อมจะไม่มากโครงการ ที่มีการคุ้มค่าต่อภารกิจต่อเศรษฐกิจโดยรวมนะครับตามรายงานของสภาพัฒน์อีกด้วยนะครับ ส่วนคำกล่าวหาของยิ่งลักษณ์นะฮะที่ว่ารัฐบาลดิฉันสร้างหนี้ มาดูข้อมูลข้อเท็จจริงในช่วงปีสามปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉัน บริหารงานกู้เงินเพื่อชดเชยนะครับงบประมาณขาดดุลลดลงต่อเนื่องสามปีนะครับ สี่แสนล้านบาทเป็น สามแสนล้านล้าน สามแสนล้านบาทและ สอง แสนห้าหมื่น ล้านบาท นะครับ วางเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นงบดุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมยอด สาม ปีแล้วก็บราบราบราไปวันนี้ดิฉันนะฮะไม่ได้บริหารประเทศมา เจ็ด ปีแล้วคุณประยุทธ์ หัดโทษตัวเองบ้างเถอะค่ะนะอย่าโทษแต่ดิฉันเลยดิฉันฟังมา เจ็ด ปีแล้วสุภาพบุรุษชาติทหารเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก นะครับซึ่งปรากฏว่าในเชิงปรากฏการณ์ก็ ทักษิณโผล่ในขณะที่พลเอกประยุทธ์หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ทำการชี้แจงเรื่องของงบประมาณในสภา นะครับแล้วก็มีการพาดพิงเรื่องของยิ่งลักษณ์ด้วยทักษิณก็บอกว่าหกปีเนี่ย หกขออภัยหกเดือนเนี่ยผมสามารถที่จะกลับมาถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีจะสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ นะครับก็ยุให้พรรคร่วมบอกว่าเบื่อหรือยังนะฮะ ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยอ่ะออกจากการพรรคร่วมรัฐบาลได้แล้ว นะฮะทักษิณก็ไม่เชื่อว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ นะครับแล้วก็ยืนยันว่ากรณีจำนำข้าวอ่ะที่มีการทุจริตเกิดขึ้นนั้นไม่เป็นความจริง นะครับพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าทักษิณก็กลับมาดิ กลับมาเลยอย่าหนีออกไปอยู่ต่างประเทศ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฮะ ถ้าดูเชิงปรากฏการณ์ก็เถียงกันไปเถียงกันมาคนนั้นถูกคนนี้ผิดคนนี้ผิดคนนี้ถูก นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหุ้นส่วนสังเกตให้ดีนะครับ เขาจะมาในช่วงที่เป็นข้อต่อที่สำคัญ ข้อต่อที่สำคัญคืออะไร ข้อต่อที่กำลังมีการจะผ่านงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถ้าหากนะครับสภาโหวตไม่รับงบประมาณนั่นหมายความว่า นายกรัฐมนตรีต้องมีการลาออกหรือประกาศยุบสภาทันที นะครับที่ผ่านมามีการชุมนุมประท้วงของม็อบต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับผมเคยบอกอยู่เสมอว่าเส้นทางการดำเนินการสั่งการมาจากไหนอย่างไร และผมเรียนว่าตัวละครตัวสุดท้ายมันจะโผล่มาทุกทีคอยจับตามองดูให้ดี เป็นไงฮะ หุ้นส่วนเห็นชัดขึ้นไหมฮะหูตาสว่างมากขึ้นไหม ว่าตัวละครตัวสุดท้ายมันเป็นใครและเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองอย่างไร นะครับและมีเป้าหมายอะไรเราคงเห็นชัดเจนขึ้น นะครับเห็นขบวนการการกระทำของคนเหล่านี้มากขึ้น <coughs> นะครับตอนนี้ สิ่งที่ผมเรียนมาตลอดนะฮะ ก็บังเอิญไปตรงกับที่พลเอกประยุทธ์พูดว่าทักษิณบอกว่าอย่างนั้นดีเนี่ยกลับมาประเทศไทยไม่มีใครห้ามวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกแล้วกลับมาประเทศไทย นะครับทั้งยิ่งลักษณ์ทั้งทักษิณให้กลับมา come back กลับมายังประเทศไทย นะครับไม่ต้องมาโม้ให้มันมากนะครับบอกจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็กลับมาประเทศไทยไม่ต้องหนี นะครับก็คงจะจุกอกกันเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นเพียงอะไรเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง การเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองจำได้ไหมในคลิปที่แล้วผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มีก๊อกนี้ก๊อกเดียว งบประมาณนะ การโหวตเนี่ยจะเกิดขึ้นในวาระที่หนึ่งแล้วตั้งกรรมาธิการ ข้อต่อจะเกิดขึ้นในวาระที่สองและข้อต่อจะเกิดขึ้นที่รัฐบาลจะล้มจะยุบสภา หรือนะครับมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงไหน ในช่วงที่มีการผ่านเงินกู้ห้าแสนล้านก็จะมีสามระลอกนะครับตอนนี้กำลังเข้าสู่ระลอกที่หนึ่งนะครับแน่นอนนะผมเชื่อว่ารัฐบาลผ่านได้ นะครับแต่ก็จะโดนระลอกที่สองระลอกที่สามตามมานะครับกระแสการต่อต้านรัฐบาลมีมากขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามโควิดไม่มีนะครับหุ้นส่วนจับตามองให้ดีม็อบจะใหญ่ที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จะเกิดการต่อต้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อย่างไรก็ตาม ถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์เกมนี้จะผ่านไปได้ ถ้าไม่แม่นยำยุทธศาสตร์ผมฟันธงเลยอยู่ไม่รอด และจะเกิดการชุมนุมใหญ่ที่สุดใหญ่กว่ากปปสนะครับที่จัดการชุมนุมนะใหญ่มากทุกพวกทุกเหล่าทุกฝ่ายทุกพรรคจะออกมาทันที ที่ผ่านมาบังเอิญที่ผมบอกไว้ นะครับว่าจะเกิดปรากฏการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นมิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ไล่ นะครับทุกพวกทุกสีทุกเหล่าทุกพรรคจะรวมกันเป็นหนึ่งหลังจากพลเอกประยุทธ์นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป และจะลามเดือดร้อนไปยังสถาบันพระมหากษัตริย์แต่โชคดี มีคนกลุ่มหนึ่งมีกันอยู่สองคนตั้งแต่แรกเขาคิดไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งวันนี้มันจะเกิดจึงมีการเตรียมพร้อมบางประการไว้ นะครับจึงเป็นที่มาของเหตุการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลายประการ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้แต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ที่ หุ้นส่วน นะครับถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ก็จะนำพาประเทศนี้ผ่านพ้นไปได้ดีแต่ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ ก็ต้องไปถอนหายใจกลางสภาอีกหลายสิบรอบทีเดียวและคราวนี้ไม่ใช่ถอนหายใจกลางสภาเท่านั้นเหตุการณ์มันจะมีการพัฒนาทางการเมืองยิ่งกว่า นะครับเมษาจลาจลพฤษภาทะเลเพลิง นะครับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลถนอมกิติขจรจอมพลประภาสจารุเสถียรเสียอีกเพราะอะไรมันมีการพัฒนาทางการเมือง และปัจจุบันมันมีสิ่งที่เรียกว่า New Media หรือสื่อใหม่เป็นเครื่องมือนั่นหมายความว่าตอนนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อซึ่งจะเกิดขึ้น สามยก ในช่วงที่ผ่านงบประมาณสองช่วงนะครับแล้วก็เรื่องของ เงินกู้ห้าแสนล้านบาทก็จะเป็นข้อต่อสำคัญถ้าเกาะไม่แน่นเกาะพรรคร่วมรัฐบาลไม่ดีไม่ว่าจะเป็นพรรคเล็กไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นชาติไทย ถ้าเกาะไม่แน่น นะครับพลเอกประยุทธ์พร้อมจะล่มจะล่มด้วยวิธีไหนล่มด้วยการลาออกผมว่าไม่ง่ายอ่ะไม่ลาออกง่ายๆนะจะล่มด้วยวิธีการยุบสภามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับหรือจะมีคนนอกเข้ามาก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองทักษิณกำลังเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง นะครับที่ผ่านมาเขาให้คนอื่นเร่งแต่คราวนี้เขาและน้องสาวเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเชิงการเปลี่ยนแปลง เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในสถา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก